สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Abhichayaporn Poungkaew นักศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร คณะวิทยาศาสตร์ สาขาชีววิทยา รหัสนิสิต 64316688 ขอทุกท่านเชิญรับชมรับฟังการเล่าเรื่อง ปรัชญาเล่าจื้อ มรรควิถีสู่ชีวิตที่ดีงาม เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เล่าจื้อ ปราชญ์ผู้เป็นศาสดาลัทธิเต๋า ลัทธิที่มีแนวคิดสำคัญเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาติ โดยคำว่าเต๋าแปลว่ามรรคหรือหนทาง เน้นสอนให้คนใช้ชีวิตบนความสามัญ แต่เป็นความสามัญธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เป็นความเรียบง่าย แต่กลับปรากฏซึ่งความงดงามและความสงบสุข สำหรับปรัชญาเล่าจื้อ มรรควิถีสู่ชีวิตที่ดีงาม เล่มนี้มีคำสอนที่เข้าใจง่าย ชัดเจน สอนให้มนุษย์ดำเนินชีวิตโดยถือเอาความเรียบง่าย ความพอดี ความสอดคล้องกับธรรมชาติ เป็นที่ตั้ง แม้จะเป็นคำสอนที่ผ่านกาลเวลามายาวนาน แต่หลักการก็ยั่งยืนไม่แปรผัน สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในระดับชาวบ้าน ชนชั้นนำ นักปกครอง นักบริหาร ได้ทุกยุคสมัย ปรัชญาเต๋า หรือที่เรียกกันว่าคำสอนของเล่าจื้อนะคะ ในหนังสือเล่มนี้จะเป็น เรื่องของมรรคนะคะ ก็คือในพุทธศาสนาคือการทางสายกลาง แต่มรรคในที่นี้คือหนทาง หนทางแรกก็คือไม่ลุ่มหลงวัตถุ เต๋านั้นสอนให้เรียบง่าย ไม่มีการบำรุงบำเรอปรนเปรอกันอย่างหรูหรา ไม่พึ่งพาวัตถุ ดำเนินชีวิตสอดคล้องธรรมชาติ ไม่นิยมผลิตวัตถุ เทคโนโลยีเกินจำเป็น ถ้าอาศัยเทคโนโลยีก็ต้องนำมาปรับใช้กับเต๋า กล่าวคือใช้เทคโนโลยีเพื่อความสะดวกในการเข้าถึงธรรมะ เรื่องจีนวิทยาเข้ามาสู่สังคมไทยนานแล้ว คนไทยจึงรู้จักปรัชญาเต๋ากันมากพอสมควร แต่ปัจจุบันยังคงมีข้อสงสัยกันอยู่ว่าเต๋าคืออะไร ในอดีตก็เคยมีคำถามนี้ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะ ทั้งๆที่เรามีเครื่องมือสื่อสารให้แสวงหาความรู้กันได้อย่างกว้างขวาง ไร้ขีดจำกัด แต่ดูเหมือนยิ่งมีเทคโนโลยีพวกนี้ยิ่งจะทำให้เราโง่ลงมากขึ้น หลายคนตื่นเต้นกับอัจฉริยะสตีฟ จ็อบส์ มหาเศรษฐีผู้สร้างคอมพิวเตอร์แอปเปิล ถ้าเราไปถามเล่าจื้อว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อความสำเร็จของสตีฟ จ็อบส์ เล่าจื้อก็จะตอบว่าไร้สาระ เขาจะขวนขวายสร้างโน่นสร้างนี่ให้วุ่นวายทำไม คอมพิวเตอร์อะไรเนี่ย มันทำให้มนุษย์เป็นปกติสุขขึ้น หรือคอมพิวเตอร์นี่แหละ เป็นเครื่องทำลายความเรียบง่ายของมนุษย์ ยิ่งหลงใหลอาศัยคอมพิวเตอร์ มนุษย์ก็จะเหินห่างจากธรรมชาติ เหินห่างจากมนุษย์ด้วยกันเอง ใช่แต่เท่านั้นยังจะทำให้มนุษย์เหินห่างจากตัวเองอีกด้วย เล่าจื้ออาจจะพูดคำแสลงหูอีกมากมาย เครื่องมือทางวัตถุเทคโนโลยีต่างๆ ถ้ามีแล้วใช้กันอย่างลุ่มหลงงมงาย เสพติดกันจนขาดไม่ได้ ก็จะกลายเป็นไสยศาสตร์ตัวใหม่ที่ร้ายแรงกว่าไสยศาสตร์ตัวเก่า เพราะไสยศาสตร์ตัวเก่ายังคำนึงถึงศีลธรรมบ้าง แต่ไสยศาสตร์ตัวใหม่ไม่สนใจศีลธรรม ชักนำให้เกิดตัณหา มานะ ทิฏฐิ อย่างรุนแรง จะมีแต่คนที่คิดเป็นเท่านั้นที่จะใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อเสริมสร้างศีลธรรมให้แก่ตนเอง ครอบครัว และสังคม คนเก่งสู้คนครองชีวิตสงบมิได้ นี่คือสิ่งที่เล่าจื้อเห็นว่าควรบูชา ดังนั้นการปฏิบัติตามปรัชญาเล่าจื้อ ถ้าคิดจะผลิตเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ ก็ต้องมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เต๋าหรือธรรมะกล่าวคือให้ผู้คนเข้าถึงเต๋าหรือธรรมะสะดวกขึ้น เป็นอยู่อย่างเรียบง่ายสำราญสุข เป็นอยู่อย่างหรูเลิศรำคาญทุกข์ เพราะทั้งเรียบทั้งง่ายจึงเบาสบายเบิกบานแช่มชื่น เพราะทั้งหรูทั้งเลิศจึงหนักหนาทรมานแทบอานเชียว จากคำสอนข้อนี้ของเล่าจื้อนะคะ ทำให้เห็นว่าเราไม่ควรยึดติดกับสิ่งต่างๆนะคะ คำสรรเสริญนินทาพาใจให้ไหวหวั่น ปากคนยาวกว่าปากกา คำสรรเสริญนินทาพาใจให้ไหวหวั่น การจะอยู่ในโลกได้อย่างแช่มชื่นเบิกบาน คนดีต้องไม่ตื่นเต้นหวาดกลัวต่อแรงคำ เฉกเช่นขุนเขาไม่สะท้านเพราะแรงลม โลกของเรามีความเป็นธรรมดาอยู่อย่างหนึ่งคือ มีคนพูดถึงคนนั้นคนนี้ในทางดีหรือไม่ก็ในทางร้ายอยู่เสมอ ใครชอบใคร ใครก็สรรเสริญยกย่องใคร ใครชังใคร ใครก็ดูหมิ่นนินทาเหยียดหยามใคร ลักษณะธรรมสองอย่างนี้มีอยู่ทั่วไปในโลก เป็นของมีประจำโลก จนถือกันว่าเป็นธรรมดาโลก สิ่งเหล่านี้จะเข้ามากระทบหวั่นไหวอยู่ในใจเสมอ อาการที่ใจหวั่นไหวมีสองลักษณะคือ หวั่นไหวในทางที่พอใจ หวั่นไหวในทางที่ไม่พอใจ ทั้งการสรรเสริญเยินยอและการดูหมิ่นถิ่นแคลนนินทา เหยียดหยาม ล้วนแต่ทำให้ใจกระเพื่อมด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นท่านมหาคุรุเหล่าจื้อจึงกล่าวว่า เมื่อได้รับการสรรเสริญเยินยอและการดูหมิ่นถิ่นแคลน ย่อมทำให้รู้สึกตกอกตกใจ ข้อความนี้มีความหมายว่าอย่างไร ก็หมายความว่า เมื่อได้รับการสรรเสริญเยินยอย่อมรู้สึกตื่นเต้น เมื่อได้รับการดูหมิ่นถิ่นแคลน ย่อมรู้สึกหวาดกลัว ทั้งคำยกย่องและคำเหยียดหยามทำให้คนเรารู้สึกตกอกตกใจได้อย่างเท่าเทียมกัน คำยกย่องทำให้รู้สึกตื่นเต้นเป็นทางบวก แต่ก็มิได้ทำให้ใจเป็นปกติ คำเหยียดหยามทำให้รู้สึกหวาดกลัวเป็นทางลบ ทำให้ใจไม่ปกติเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะสรรเสริญหรือนินทา ล้วนแต่ไม่ใช่ของดี ได้รับคำสรรเสริญแน่หรือว่าจะเป็นเกียรติ ได้รับคำนินทาจริงหรือว่าจะเป็นความเสื่อมเสีย คำสรรเสริญจะช่วยให้คนอ่อนแอเข้มแข็งขึ้น แต่อาจทำลายให้ผู้กล้าล้มเหลวประสบหายนะได้เช่นกัน คำเหยียดหยามอาจทำให้หลายคนอ่อนแอแย่ยับ แต่จะช่วยให้คนเข้มแข็งให้ก้าวแก่งแข็งกล้าขึ้นกว่าเก่า แต่ทั้งสองอย่างล้วนทำให้ใจกระเทือนหวั่นไหวไม่เป็นปกติได้เลย ถ้าเช่นนั้นจึงไม่ควรใส่ใจต่อแรงคำ ทำตัวให้เหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงพายุ ถึงลมจะแรงพัดกระหน่ำอยู่ไม่ส่างซา ขุนเขาก็ยังยืนตระหง่าน เด่นสง่าอยู่ได้ เว้นแต่ว่าจะถือเอาประโยชน์ของคำคนเอามาช่วยพัฒนาให้ตนมีคุณภาพขึ้น คนชอบเราเขาก็สรรเสริญเรา คนชังเราเขาก็นินทาเรา ธรรมดาโลกเราเป็นเช่นนี้ จากคำสอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเขาจะชมเราหรือนินทาเรา เราก็ไม่ควรนำคำพูดเหล่านั้นมาคิดให้เสียเวลา เราก็ควรปฏิบัติตัวของเราต่อไปโดยไม่ต้องไปแคร์คำพูดของใคร ให้พึงพอใจในตัวเราก็พอ ทุกภัยมีเพราะมีตัวตน เพราะเห็นแก่ตัวจึงกลัวทุกภัย ทุกภัยมีเพราะมีตัวกู หมดตัวกูก็หมดทุกภัย ยิ่งรักตัวเองในทางที่เห็นแก่ตัวมากเท่าไร เราก็อยากจะปกป้องตนเองมากเท่านั้น นี่เป็นเพราะความรู้สึกในตัวกูของกู ยิ่งตัวกูของกูขยายเพิ่มมากขึ้น ความเห็นแก่ตัวก็จะมากขึ้นทวีตาม ดุจเงาตามตัวฉันใดฉันนั้น มีคำสอนของเล่าจื้อเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เห็นมหาภัยเพราะมีเห็น ข้อนี้หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าที่เราเห็นว่ามีทุกข์ภัยใหญ่หลวง ก็เพราะมีตน ถ้าไร้ตัวตนจะมีทุกข์ภัยแต่ที่ไหนเล่า คนมีกิเลสมากจะหวาดกลัว คนมีกิเลสน้อยจะกล้าหาญ คนไร้กิเลสจะกล้าที่สุด ฉันกล่าวอย่างนี้ก็อย่าได้เข้าใจผิดไปว่า นักพูดทางการเมืองที่กล่าววาจาสามหาว ก้าวร้าวไร้คุณธรรม ด่าทอหยาบคาย จะได้ชื่อว่าผู้กล้านั้นหามิได้ คนเหล่านั้นเป็นคนอ่อนแอ น่าสมเพชเวทนาเป็นที่สุด พวกเขาทำการประดุจผู้กล้าได้ เพราะอาศัยแรงขับทางตัณหา มานะ ทิฏฐิ เป็นปัจจัย จึงสามารถพูดจาเยี่ยงนั้น พวกเขากล้าเพราะกิเลส แต่คุณธรรมอ่อนแอเปราะบางอย่างที่สุด ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด ลองใคร่ครวญดูเถิด ว่าตัวกูของกูที่เป็นประดุจสนิมเกาะกินในใจของพวกเขาจะหนาแน่นขนาดไหน ตามทัศนะของเล่าจื้อ ถ้าคนเราไร้ตัวตน กล่าวคือ ไม่มีความรู้สึกตัวกูของกู จะไม่มีผองภัยมาแผ้วพานได้ จะเห็นได้ชัดเจนที่สุดในหมู่คนพุทธที่พัฒนาตนจนถึงขั้นอริยะ จะไม่มีอันตรายใดๆมากล้ำกรายได้ ถึงมีอันตรายก็ไม่ตายโหง ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่คนเราสามารถสร้างขึ้นได้เอง พระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาองค์เดียวของโลกที่บรรลุธรรมตรัสรู้ได้เอง โดยมิอาศัยคำสอนของผู้ใด ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็หมดสิ้นกิเลสด้วย คนระดับนี้ใครฆ่าก็ไม่ตาย มีแต่จะต้องแก่ตายไปเอง ในโลกนี้บรรดาพระศาสดาก็มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวที่ฆ่าไม่ตาย ผู้มุ่งร้ายจะทำได้เพียงให้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ตามปรัชญาของเล่าจื้อ ถ้าคนเราพัฒนาตนจนไร้ตัวกู ทุกภัยอันตรายใดๆจะใหญ่หลวงขนาดไหน ก็ไม่อาจนำความพินาศมาให้ได้เลย เมื่อใดบุคคลเห็นแก่ตัว เมื่อนั้นย่อมไม่กลัวทุกภัย ทุกภัยใหญ่หลวงมิอาจพิฆาตอริยะ แต่จะเข่นฆ่าปุถุชน จากหลักคำสอนของเล่าจื้อ ในข้อนี้เห็นได้ว่าการที่เราเห็นแก่ตัว การที่เรามีกิเลส ทำให้เราเป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์ใจก็จะไม่สงบสุข ทำให้เราหวาดกลัวตื่นตระหนกต่อสิ่งต่างๆ ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัว เราก็จะไม่มีทุกข์ ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสงบสุข ไม่มีสิ่งก่อกวนใจให้รำคาญใจให้วุ่นวายใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หนังสือปรัชญาเล่าจื้อมรรควิถีสู่ชีวิตที่ดีงาม สามารถหาซื้อได้ในเว็บไซต์ออนไลน์ค่ะ โดยที่กดลิงก์ข้างล่างนะคะ ใต้ description เราจะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้สำหรับท่านที่สนใจอยากจะอ่านต่อ สามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปทดลองอ่านหรือจะซื้อมาอ่านเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ